เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ วันนี้ครับไปเริ่มกันที่เรื่องราวของไตเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายวัย ยี่สิบห้า ปีของทีม ที่ล่าสุดนะครับในช่วงเช้าตามเวลาบ้านเราทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนทีมดังจากฮอลแลนด์ก็ประกาศยืนยันว่าได้คว้าตัวไตเรลมาเลเซียไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมมีออปชั่นสามารถซื้อขายได้ในราคา สิบ ล้านยูโรหลังจบซีซั่นนี้ด้วยนอกจากนี้ครับ พี เอส วี ก็ยังยอมเป็นฝ่ายจ่ายค่าเหนื่อยให้กับไตเรลมาเลเซียทั้งหมดตลอดสัญญาจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วย และหากว่าตัดสินใจซื้อขาดนะครับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราก็ได้ใส่เงื่อนไขส่วนแบ่งการขายครั้งต่อไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย หากว่าในอนาคตมีทีมไหนก็ตามมาซื้อมาเลเซียไปร่วมทีม ทั้งนี้สำหรับไตเรลมาเลเซียครับย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ในยุคของเอริค เทนฮากด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรจากทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมและก็ได้ลงเล่นให้กับทีมไปทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด เกมด้วยกันครับโดยที่เจ้าตัวนะก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากเซ็นซบ พี เอส วี ไอโฮเฟนเอาไว้ว่า ผมมีความสุขมากที่ได้ย้ายมาที่นี่ในที่สุดผมก็จะได้เล่นฟุตบอลที่ดีอีกครั้งผมเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บยาวมาแต่ทว่าตอนนี้ผมฟิตสมบูรณ์และก็รู้ว่าถึงเวลาของตัวเองอีกครั้งทุกช่วงเวลาที่ยากลำบากจะมีเรื่องที่มีแง่ดีอยู่เสมอและในกรณีนี้ผมกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นทั้งในแง่ของร่างกายและก็จิตใจผมมีความอดทนเป็นผู้ใหญ่และก็รู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้นผมพร้อมที่จะโชว์ฟอร์มและก็หวังว่าจะสามารถร่วมคว้าแชมป์กับ พี เอส วี ได้ในซีซั่นนี้ รายงานต่อมาครับมากันที่เรื่องของกองหน้ากันบ้างหลังในตลาดมกราคมอย่างที่เราเห็นกันว่าทีมปล่อยทั้งแอนโทนีให้กับเรอัลเบติส มาคัสแรดฟอร์ดให้กับแอสตันวิลล่าและก็ยังปล่อยอีธานวิลลี่กองหน้าดาวรุ่งที่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วไปให้กับทางวีแกนทีมในลีกทูยืมตัวทำให้ในทีมชุดใหญ่ตอนนี้ครับเหลือแค่แนวรุกสี่รายเท่านั้นก็คือราสมุสฮอยลุนโจชัวเซิร์กซี่อเลฮันโดรกานาโชและก็อามัดดิโอโลทั้งนี้ครับตามรายงานล่าสุดของทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นได้เปิดเผยว่ารูเบน อาโมริมเตรียมจะเร่งผลักดันเจ้าหนูชิโดโอบิมาตินขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเร็วกว่ากำหนดเลยครับหลังนักเตะนะก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมกับผลงาน สิบสอง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์จาก สิบสอง เกมที่ลงเล่นในซีซั่นนี้ครับนอกจากนี้ครับบรรดาดาวรุ่งรายอื่นๆก็เตรียมถูกผลักดันขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นด้วยเพื่อซึมซับบรรยากาศและก็รวมถึงการเตรียมความพร้อมก่อนถึงซัมเมอร์ที่ทีมจะมีการโละแข้งส่วนเกินรวมถึงบรรดาแข้งที่หมดสัญญาออกไปอีกหลายคนเลยเลยครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับอัปเดตของรอบดอลสันนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น เรื่องการเสริมทัพของทีมในตลาดมกราคมที่เพิ่งจบไป ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าสโมสรได้มาเพียงแค่แพทริกดอกูในตำแหน่งวิงแบ็กและอีกคนก็เป็นเอเดนเฮฟเวนในตำแหน่งกองหลังที่น่าจะเล่นในทีมชุด ยู สิบแปด เสียก่อนทั้งนี้ครับต่อเรื่องดังกล่าวนั้นทางร็อบดอสันก็เผยว่าการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่รีบร้อนที่จะเสริมเร่งด่วนในตลาดมกราคมนั้นก็เนื่องมาจากว่าทางสโมสรหวังว่าการระมัดระวังในการซื้อขายนักเตะช่วงหน้าหนาวจะช่วยให้ทีมน่ะสามารถสร้างทีมชุดใหญ่ขึ้นมาใหม่แบบจริงๆจังๆในช่วงซัมเมอร์ที่ถึงนี้ได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับด้วยการซื้อตัวนักเตะที่พร้อมย้ายและก็เป็นไปตามที่รูเบนอาโมริมกุนซืออยากจะได้จริงๆโดยเฉพาะสองนักเตะจาก Sporting Lisbon ได้แก่วิกตอร์ยูเคเรสกองหน้าตัวเก่งที่อาโมริมน่ะมีคู่มือการใช้งานซึ่งคาดว่าต้องใช้เงินอย่างต่ำต้องมี หกสิบ ล้านยูโรเพื่อซื้อเข้ามาร่วมทีมนะครับอีกคนก็จะเป็นโจนี่ เควนดาวิงแบ็กที่เล่นในทั้งฝั่งซ้ายและก็ขวาที่ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกันด้วยดาวเตะวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ครับก็มีค่าฉีกสัญญาที่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรแต่ก็เชื่อว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะใช้วิธีการเจรจาตามปกติมากกว่าในตอนนี้นะครับมีการยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมจะจ่ายค่าตัวใกล้เคียงที่หลัก หกสิบ ล้านยูโรให้กับ Sporting Lisbon พิจารณาก่อนครับ ส่วนนักเตะฝั่งขาออกนั้นคาดว่าวิกตอร์ลินเดเลฟและก็คริสเตียนเอริกเซนสองนักเตะวัย สามสิบ บวกของทีมทั้งคู่ต่างจะหมดสัญญากับทีมหลังจบซีซั่นนี้และก็จะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวตรงนี้ครับก็จะประหยัดเงินค่าเหนื่อยรวมของทั้งสองรายรวมกันตกสัปดาห์ละ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งก็ต้องดูว่าทีมจะหาใครเข้ามาแทนได้หรือเปล่านอกจากนี้ครับร็อบดอสันก็ยังเผยอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังจะพยายามลดค่าจ้างนักเตะอีกหลายรายเลยครับโดยเฉพาะของคาเซมิโร่ที่จะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายที่อาจจะต้องแยกทางกันแบบถาวรในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แล้วแหละครับ ทางด้านรายงานของ Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นนะครับก็ได้รายงานไปทำนองเดียวกับทางรอบดอสันว่าการที่ Manchester United ตัดสินใจไม่เสริมทัพนักเตะเพิ่มในวันท้ายของตลาดซื้อขายรอบหน้าหนาวที่ผ่านมาเนื่องจากว่าสโมสรต้องการลงทุนครั้งสำคัญในตลาดซัมเมอร์มากกว่ารวมไปถึงสถานการณ์การเงินของสโมสรที่ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยเช่นกันโดยที่ Manchester Evening News นะครับได้เสริมว่ากลุ่มผู้บริหารรวมถึงรูเบนอาโมริมนะดูจะพอใจกับการลงตลาดในรอบนี้ด้วยกันควบแพทริกดอกูและก็เอเดนเฮฟเวนรวมถึงเดียโก้เลออนซึ่งกับรายหลังจะย้ายมาช่วงซัมเมอร์และผู้เล่นดาวรุ่งเหล่านี้นะครับสโมสรมองว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงและก็ถูกซื้อตัวมาสำหรับแผนระยะยาวของสโมสรด้วย สำหรับในรายของมาติส เตลและก็คริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูสองนักเตะที่ทีมมีโอกาสยืมเข้ามานั้นทั้งคู่ต่างมีค่ายืมตัวที่สูงเกินไปครับรวมกันเกินสิบล้านปอนด์นั่นจึงทำให้สโมสรต้องการระมัดระวังกับการใช้เงินเป็นพิเศษหรือไม่ต้องการเสี่ยงมากจนเกินไปกับค่ายืมตัวที่สูงมากจนเกินจริงครับนอกจากนี้การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ใช้งบมากเกินไปในตลาดหน้าหนาวมันก็จะเป็นการส่งผลดีต่อทีมสำหรับการดึงตัวนักเตะที่ตรงกับแผนระยะยาวของสโมสรและโค้ชในช่วงซัมเมอร์รวมไปถึงการเสริมทัพแบบจัดหนักในตลาดมกราคมจะทำให้งบประมาณการเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ของทีมลดลงไปด้วยเช่นกันนั่นเองครับ มากันที่ความเห็นของแกรี่เนวิลกับการวิจารณ์ผลงานเริ่มต้นคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอาโมริมกันครับ ซึ่งทางเนวิลนั้นยอมรับว่าเขาประเมินผลงานของกุนซือหนุ่มชาวโปรตุเกสไว้สูงมากเกินไป เพราะคิดว่าเข้ามาแล้วจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีผลงานที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะด้วยแผนการเล่นใหม่หรือว่าอะไรก็ตาม แต่ถ้าว่าเอาเข้าจริงแล้วผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับยิ่งแย่ลงเรื่อยๆ โดยเฉพาะผลงานในบ้านที่แพ้เป็นเรื่องปกติและเขาก็เชื่อว่าหากอโมริมยังไม่สามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ บรรดานักเตะในทีมอาจจะหมดความเชื่อมั่นไปกับไอเดียของเขา จนทุกอย่างก็ต้องจบแบบกุนซือคนก่อนๆก็เป็นได้เลยครับ โดยกับเรื่องนี้แกรี่เนวิลได้แสดงความเห็นผ่าน Sky Sports เอาไว้ว่า ผมคิดว่าด้วยความกระตือรือร้นและระบบการเล่นแบบใหม่ พวกเขาจะทำให้นักเตะซื้อสิ่งเหล่านี้ได้ และเราจะได้เห็นการฟื้นคืนกลับมาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถ้าว่าเราได้เห็นสิ่งที่ตรงกันข้ามแบบโคตรๆ มันกลายเป็นเลวร้ายลงยิ่งกว่าเดิมเยอะมากๆ เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจสุดๆเลยล่ะ แต่จากนี้ไปจนถึงช่วงจบซีซั่นมันก็จะมีความเจ็บปวดอีกมากมาย และมันก็จะมีความเสียหายตามมาอีกเยอะอย่างแน่นอน แน่นอนว่าพวกเขาน่าจะยึดติดกับรูเบนอาโมริมต่อไป แต่ยิ่งคุณแพ้มากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้บรรดานักเตะซื้อไอเดียจากเขาได้ยากขึ้นเท่านั้น ไอเดียที่เขาพูดตั้งแต่วันแรกๆที่มันดูค่อนข้างดีคุณต้องการให้นักเตะซื้อไอเดียนั้น แต่หากว่าพวกเขาแพ้ พวกเขาบรรดานักเตะก็จะโดนวิจารณ์ แสงไฟสาดส่องไปที่พวกเขามากกว่าเดิม แฟนบอลก็จะไม่แฮปปี้ด้วย คุณไม่สามารถแพ้ไปเรื่อยๆได้หรอกนะ มันจะทำให้ความคิดของบรรดานักเตะอ่อนแอลง ไปจนถึงจุดที่พวกเขาจะสูญเสียความเชื่อมั่นในไอเดียของอาโมริมเป็นได้ และหากว่าผลงานของทีมยังเป็นแบบนี้ต่อไป มันก็จะส่งผลต่อช่วงเริ่มต้นซีซั่นหน้าด้วย เขาต้องหาทางทำอะไรบางอย่างแต่ก็อย่างที่เราทราบว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการได้ เพราะว่าเขาพร้อมจะตายไปกับมันในระบบที่เขาเล่น และต่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้จะเปลี่ยนจากการเล่นระบบหลังสี่มาเป็นหลังสาม แต่ทว่านักเตะที่มีมันก็ไม่ได้แย่จนทำให้ทีมเล่นห่วยได้ขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นแท็กติก รูปแบบการเล่น ไม่ได้บ่งบอกว่าทีมชุดนี้มีพัฒนาการเลยแม้แต่น้อย ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ